ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่เนี่ยฮะคือ tagline เราก็คือ here for Bangkok สิ่งที่เราทำมาให้เนี่ยก็ต้องทำให้สังคม ต้องทำให้คนกรุงเทพ ศิรเดช โทณวณิกเรียนจบจากมหาวิทยาลัย Exeter University จากที่อังกฤษเสร็จแล้วก็มาเรียนต่อ อี เอ็ม บี เอ จากที่ศศินทร์ คนรุ่นใหม่นะครับผมก็คิดว่าก็ต้องมองการไกลนะครับผมก็ต้องมีวิสัยทัศน์เพราะว่าแน่นอนตอนนี้เนี่ยโลกเราก็เจอปัญหาอะไรค่อนข้างที่เยอะนะฮะมีทั้งปัญหาเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับเจอโควิดไป ผมก็ต้องคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องมี creativity นะครับมีอะไรที่สร้างสรรค์ที่จะลองดูว่าเราจะ solve problem ที่มันมีอยู่ตอนนี้ไปได้ยังไงในการใช้ creativity ของเรา เพราะว่ามีความฝันที่อยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นอะไรที่เราทำมาแล้วก็อาจจะพลาดไปไม่เป็นไรเรามาเรียนรู้ แล้วก็มาร่วมมือกันร่วมใจกันทำอะไรที่มันสามารถสร้างอนาคตให้ดีกว่ากับทุกคนรอบด้านเราด้วยครับ คุณย่าผมนะครับก็เป็นคนก่อตั้งโรงแรมในเครือดุสิตนะครับดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนลก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของผม ซึ่งก็ที่จะยิ่งใหญ่มากนะฮะท่านก็ดูไม่ใช่ในแง่ของเรื่องการสร้างธุรกิจอย่างเดียว แต่ว่าการสร้างบุคลากรด้วย ตอนนี้ก็ได้มาทำในแง่ของการศึกษาของในเครือเรา เพราะผมก็เชื่อว่าการที่เราจะมีธุรกิจ แล้วก็มีอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งเนี่ยเราต้องมีบุคลากรที่เข้มแข็งด้วย แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน passion ของผมเช่นเดียวกันครับผมจะเชื่อในแง่ของเรื่องทีมเวิร์กมากๆคือทำยังไงก็ได้ให้เขาเหมือนกับเก่งมากกว่าเรา เราต้องสร้างเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์ม เราทำงานคนเดียวเองไม่ได้หรอกฮะยังไงเราก็ต้องพึ่งคนรอบข้างเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่มีทีมที่ดี มีคนที่ร่วมมือทำงานด้วยกันได้ดีเนี่ย ผมคิดว่ามันทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งขึ้น แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากคนอื่นด้วย เราล้มเราก็ล้มให้เร็ว เพื่อเราจะได้ลุกขึ้นมาให้เร็ว อันนี้มันสำคัญ แล้วก็เราต้องการ validation นะฮะจากตลาดจากลูกค้า การที่เราได้ validation พวกนี้มาเนี่ยเราสามารถแก้ไขไปได้เรื่อยๆไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะฮะทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราก็จะคำนึงนึกถึงไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวหรือว่าองค์กรอย่างเดียว แต่ว่าในแง่ของสังคม แล้วก็ในแง่ของธรรมชาติ environment ด้วยที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่เนี่ยฮะคือ tagline เราก็คือ here for Bangkok สิ่งที่เราทำมาให้เนี่ยก็ต้องทำให้สังคม ต้องทำให้คนกรุงเทพ การที่เรามี roof park ให้คนได้มาใช้สอยนะครับรวมไปถึงในแง่ของ sustainability angle ที่เราจะใส่ เราก็จะแบนไม่ให้ใช้พลาสติกเลยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาดูว่าเราจะลดตัว carbon footprint นะครับผมในโรงแรมเราแต่ละที่ได้ยังไง คนรุ่นใหม่เนี่ยควรที่จะมาให้ความสนใจทางด้านนี้ค่อนข้างที่เยอะ โลกเรามันก็มีอยู่แค่ใบเดียว ยิ่งเราดูแลมันขนาดไหน มันก็จะดูแลเรากลับมามากขึ้นเท่านั้น